สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yin นะคะต้อนรับวันสงกรานต์ของไทยหรือว่าปีใหม่ไทยเรานะคะแจกโค้ดต้อนรับสงกรานต์นะคะวันที่ 11 เมษายนเป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าโอ้ว้าวอากาศร้อนจังเลยไม่ออกไปไหนอยู่เล่นเกมที่บ้านดีกว่าก็อย่าลืมมาขอรับโค้ดได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะโดยการที่ทัก inbox เข้าไปหาทีมงานนะคะพร้อมกับแจ้งว่าขอรับโค้ดวันสงกรานต์ปี 2566 นะคะทีมงานของเราเนี่ยก็จะมอบโค้ดให้ไปเคลมกันเลยนะคะซึ่งภายในโค้ดนะคะจะประกอบไปด้วยบัวหิมะนะคะยาเปลี่ยนเอ็นผสานยาจื่อเฉินนะคะรวมไปถึงแฟชั่น 4 ชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบี่เดียวกระบี่คู่ดาบเดี่ยวแล้วก็ดาบคู่นะคะรวมไปถึงนะคะสัตว์เลี้ยงต้อนรับหน้าร้อนของเรานะคะนั่นก็คือว่าวนั่นเองนะคะ ว่าวที่เมื่อก่อนเล่นกันที่สนามหลวงนะคะ รวมไปถึงได้ Cubipoint นะคะจำนวน 10 แต้มนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนนะคะที่เคลมหลังวันที่ 30 เมษายนนะคะจะได้รับเพียงแฟชั่นแล้วก็ยาเท่านั้นนะคะ Cubipoint เนี่ยจะไม่ได้รับนะคะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะเที่ยวสงกรานต์เสร็จแล้วก็มาขอรับโค้ด inbox ของเราไปเคลมด้วยนะคะเพราะว่า Cubipoint ของเราเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียวเชียวนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่า เกมเรามีแจกโค้ดต้อนรับวันสงกรานต์นะคะก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนเลยนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยร่ำรวยเฮงๆเงินทองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้ของเรานะคะบางพื้นที่นะคะจะแตะถึงอุณหภูมิ 40 องศากันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นระวังในส่วนของฮีทสโตรกด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วว่าอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจนะคะก็รอไปสาดน้ำกันค่ำๆได้นะคะเพราะว่าปีใหม่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอัดอั้นกันมาหลายปีนะคะก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นโควิดใช่ไหมคะก็เลย พวกเทศกาลอะไรอย่างนี้ก็เลยจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเชื่อว่าปีนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะรวมไปถึงวันไหลต่างๆด้วยก็ขอให้ทุกคนนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลตัวเองนะคะความปลอดภัยต้องมาก่อนนะคะเดินทาง สุราน้ำเมานะคะก็พยายามอย่าให้มีขึ้นรถไปแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็น คนขับเองก็ตามแต่หรือว่าคนนั่งเองก็ตามแต่นะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะ ระวังตัวเราแล้วนะคะแต่ว่าฝั่งคนอื่นน่ะไม่รู้ว่าเขาจะระวังเหมือนเราหรือเปล่าก็ เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแฟชั่นภายในเกมของเรานะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นภายในเกมของเรานะคะนี่ ก็คือพูดได้ว่ามันเป็นท่อนไม้เนี่ย ท่อนไม้แบบเรียวท่อนไม้เลยอะค่ะ <laughs> มองมุมไหนก็ท่อนไม้นะคะ จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดูไม่ออกเลยนะคะ จะเป็นกระบี่คู่นะคะ แล้วก็เราก็จะมีเป็นดาบคู่ใช่ไหม ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ เรียกได้ว่าทุกองศาของใบไม้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีในส่วนของกระบี่นะคะ กระบี่เดียว ใช่ไหม กระบี่เดียวก็เป็นท่อนไม้เหมือนกันใช่ไหม กระบี่เดียว กระบี่เดียว อันนี้ปะ ใช่ปะ อ๋อ อันนี้ดาบนะ อันนี้กระบี่ ก็เป็นท่อนไม้นะฮะ <laughs> เป็นแบบเรียวท่อนไม้เลยนะ เหมือนแบบ เราไม่ได้แบบเป็นท่อนไม้ที่เลือกแท่งมาด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดาบนะคะ เป็นท่อนไม้ที่เหมือนกับว่าเอาเท้าเขี่ยค่ะ เจอท่อนไหนก็หยิบมาใช้อะค่ะ ไม่มีการเหลา ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นแบบเรียวท่อนไม้นะคะ และอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นว่าวนะคะ ว่าว นี่เป็นว่าว หลายคนอาจจะสงสัย อันไหนว่าวนู่นนะคะ ว่าวก็จะอยู่บนท้องฟ้า ถูกต้องค่ะ เป็นว่าวต้องอยู่บนท้องฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นถอดว่าวกับปล่อยว่าว เอาอ่ะ มีการปล่อยว่าว เอาอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเชิญปะ ใช่ปะวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะ เขาใช้คำว่าเชิญว่าวขึ้นฟ้า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะคะ มีสัตว์เลี้ยงเป็นว่าว นี่ค่ะ ว่าวก็จะเดินตามแบบนี้นะคะ เก็บได้นะคะ เก็บได้ ไปไหนแล้ววะ ใส่วะสู อ๋อนุ่น ก็ต้องแหงนหน้ากันนิดนึงนะคะ สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เรียกได้ว่าแหงนหน้ากัน ขึ้นบนท้องฟ้าเลยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะว่าไอเทมเหล่านี้นะคะ เราแจกฟรีนะคะ ผ่านโค้ดสงกรานต์นะคะผู้เล่นสามารถเข้าไปในเพจ Facebook ของ 9yin ไทยแลนด์นะคะ พร้อมกับทัก INBOX ไปว่าขอโค้ดนะคะ สงกรานต์ปี 2566 นะคะ ก็จะมีน้องทีมงานนะคะ ส่งโค้ดให้ผู้เล่นไปเคลมกันได้เลยนะคะ รับไปเลยนะคะ ยาสำหรับตัวละครของผู้เล่นนะคะ รวมไปถึงแฟชั่น 4 ชิ้น สัตว์เลี้ยง 1 ตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเคลมโค้ดก่อนวันที่ 30 เมษายนนะคะ ก็รับ Cubipoint กันไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่เคลมหลังจากนั้น ก็จะได้รับเพียงยาและแฟชั่นเท่านั้นนะคะ Cubipoint ก็จะไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนสนุกกับวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าวันปีใหม่ไทยของเรานะคะ บ๊ายบายนะคะ